สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาพบกันตามปกตินะคะแม้สถานการณ์ของโลกและโดยเฉพาะในประเทศไทยของเราไม่ปกติ เพราะว่ามีปัญหาเกี่ยวกับโควิดใช่ไหมคะ โรคที่ติดต่อเรื้อรังและก็ยังไม่สามารถควบคุมได้ วันนี้ก็อยากจะมาฝากข้อคิดในการใช้ชีวิตในสภาวะวิกฤตเช่นนี้ เราควรจะทำเช่นไร เราควรจะระวังอะไรนะคะ ก่อนสิ่งอื่นใดให้เรามีโอกาสร่วมใจกันอธิษฐานก่อนขอพระเจ้าทรงนำนะคะในการแบ่งปัน ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับชีวิตของเราที่พระเจ้าทรงเฝ้าดูอยู่เพราะเราเป็นบุตรของพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระสัญญาของพระองค์ทั้งสิ้นที่เป็นจริงทุกประการ ขอบพระคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระองค์ที่ทรงให้กับเราทั้งหลายเพื่อจะใช้ชีวิตในโลกนี้อย่างมีเสรีภาพปราศจากสิ่งที่ผูกมัดและสิ่งที่ทำลายจึงขอพระองค์ทรงนำเราในการที่เราจะเรียนรู้ถ้อยคำของพระองค์เจ้าในเวลานี้ด้วยกัน ข้าพระองค์จึงฝากมอบไว้ในการทรงนำขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ข้อคิดวันนี้ที่อยากจะฝากไว้ก็คือ โควิดฆ่าฝ่ายร่างกายไม่อันตราย เท่ากับฆ่าฝ่ายจิตวิญญาณนะคะนั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะใช้ชีวิตอย่างประมาทไม่ระมัดระวังหรือท้าทายให้เชื้อโรคมันมาติดเรานะคะเราก็ควรจะใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังและไม่ประมาทแต่อยากจะพูดถึงอันไหนอันตรายกว่าเราควรจะระมัดระวังอันไหนมากกว่ากันนะคะส่วนมากเราจะเรียงลำดับความสำคัญไม่ค่อยจะถูกต้องคริสเตียนส่วนมากจะดำเนินชีวิตตามสิ่งที่ตามองเห็นมากกว่านั้นก็คือฝ่ายร่างกายนะคะเราจะให้ความสำคัญฝ่ายร่างกายมากกว่าฝ่ายจิตวิญญาณ จะให้พระวจนะของพระเจ้า ในที่จะหนุนน้ำใจเราในพระธรรมมัทธิวบทที่ 10นะคะมัทธิวบทที่10ข้อ26ไปจนถึงข้อที่31ได้กล่าวไว้ว่า เหตุฉะนั้นอย่ากลัวเขาเพราะว่าไม่มีสิ่งใดปิดบังไว้ที่จะไม่ต้องเปิดเผยหรือการลับที่จะไม่เผยให้ประจักษ์ซึ่งเรากล่าวแก่พวกท่านในที่มืด ท่านจงกล่าวในที่แจ้งและซึ่งท่านได้ยินกระซิบที่หูจง ตะโกนจากดาดฟ้าหลังคาบ้าน อย่ากลัวผู้ที่ฆ่าได้แต่กายแต่ไม่มีอำนาจที่จะฆ่าจิตวิญญาณแต่จงกลัวพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์ที่จะให้ทั้งจิตวิญญาณทั้งกายพินาศในนรกได้ นกกระจาบสองตัวเขาขายบาทหนึ่งมิใช่หรือแต่ถ้าพระบิดาของท่านไม่ทรงเห็นชอบนกนั้นแม้สักตัวเดียวจะตกลงถึงดินก็ไม่ได้ ถึงผมของท่านทั้งหลายก็ทรงนับไว้แล้วทุกเส้น อาเมน เหตุฉะนั้นอย่ากลัวเลย ท่านทั้งหลายก็ประเสริฐกว่านกกระจาบหลายตัว อาเมน ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระองค์ในตอนนี้ เรื่องของโควิดเป็นเรื่องฝ่ายร่างกายนะคะ ที่มันมีผลกระทบต่อร่างกายมากเลยทีเดียว ฉะนั้นผลกระทบที่เกิดขึ้นฝ่ายร่างกายก็จะส่งผลฝ่ายจิตวิญญาณด้วยเช่นเดียวกัน โควิดทำให้ท่านอยู่ในสภาวะอย่างไรคะ พระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ได้เตือนเราไว้ว่าอย่ากลัว อย่ากลัวผู้ที่ฆ่าได้แต่ฝ่ายร่างกาย ผู้ที่จะฆ่าเราตอนนี้ไม่ใช่มนุษย์ ไม่ใช่อาวุธยุทโธปกรณ์อะไร แต่เป็นเชื้อโรคไวรัส ตัวหนึ่งนะคะ ที่กำลัง ฆ่าชีวิตของมนุษย์ในโลกนี้ แต่เราทั้งหลายที่เป็นบุตรของพระเจ้า เรา ประหวั่นพรั่นพรึงเหมือนกับคนในโลกนี้ไหม เรากลัวหรือเปล่า นะคะ จริงๆแล้วเราทั้งหลายที่เชื่อในพระเจ้าเป็นคริสเตียน เราไม่ควรกลัวตาย เพราะเรารู้ว่า หลังจากที่เราจากโลกนี้ไปแล้ว เราจะไปพบกับสิ่งที่ดีกว่า แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าให้เราที่จะท้าทายกับความตาย เราควรจะอยู่ใช้ชีวิตในโลกนี้อย่างดีที่สุด เพื่อให้เกิดผลสูงสุดในทางของพระเจ้า ฉะนั้นเราไม่ควรกลัวนะคะ ฝ่ายเนื้อหนังเราไม่ควรกลัว พระเจ้าของพระเจ้าหนุนใจเราว่าอย่ากลัวผู้ที่ฆ่าฝ่ายร่างกาย แต่จงกลัว ผู้ที่ ฆ่าฝ่ายจิตวิญญาณ และ สามารถที่จะทำให้เราไปถึงไฟนรกได้ โควิดทำให้เรากลัวไหม โควิดทำให้เราไม่สามารถที่จะทำมาหารับประทานหรือทำงานหาเงินได้ตามปกติ จึงมีผลกระทบต่อค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเรา โดยเฉพาะสิ่งที่เราห่วงก็คือเรื่องปากท้องของเรา พระเจ้าของพระเจ้าได้หนุนใจว่า นก ตัวเล็กๆตัวหนึ่งนะมันค่ามันน้อยมาก แต่พระเจ้าก็ยังทรงดูแลและเลี้ยงดูมัน ทำไมเราทั้งหลายที่ชื่อว่าเป็นบุตรของพระเจ้า พระองค์จะปล่อยให้เราอดตายหรือนะ เราก็มักจะร้องเพลงพระเจ้าทรงเลี้ยงดู พระเจ้าทรงเป็นผู้เลี้ยงที่ดี โควิดทำให้เรากระวนกระวายเรื่องปากเรื่องท้องไหม เรื่องปากเรื่องท้องก็เป็นเรื่องฝ่ายร่างกาย เรากลัวตายไหม กลัวตายฝ่ายร่างกายนะ ต่อมาเราวิตกกังวลหรือเปล่า เมื่อโควิดกลับมาระลอกสองเรามีความรู้สึกว่าโอ้มันจะเป็นอย่างนี้อีกนานเท่าไหร่ ถ้ามันเป็นอย่างนี้ตลอดไปเราจะอยู่ยังไงและอนาคตเราจะเป็นอย่างไรเราจะใช้ชีวิตในโลกนี้อย่างไรเราจะกินจะอยู่อย่างไรเราจะทำมาหารับประทานอย่างไรนะ เราวิตกและเราห่วงไปหมดและลูกของเราจะเรียนอย่างไรจะเรียนจบไหมและลูกของเราจะได้ทำงานไหมเมื่อเรียนจบแล้ว นะคะ เราจะห่วงไปหมดเลยเมื่อเราคิดถึงอนาคต จนลืมเรื่องฝ่ายจิตวิญญาณเลยลืมไปว่าในโลกนี้เราอยู่ชั่วคราว เราอยู่ชั่วคราว ไม่ใช่บ้านถาวรของเรา อย่ากลัวเลยและอย่ากระวนกระวายถึงปากท้องเลย และอย่าห่วงถึงอนาคตเลยเพราะชีวิตของเราอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า โควิด ทำให้เรา อยู่ในสภาวะ กลัวไหมคะ กระวนกระวายไหมคะ ห่วงและวิตกถึงการภายหน้าไหม ฉะนั้นเรากำลังปล่อยให้โควิดมีอิทธิพลต่อชีวิตฝ่าย ร่างกายของเราและมันจะมีผลกระทบต่อจิตวิญญาณของเราด้วย โควิดทำให้เราห่วงฝ่ายร่างกายมากกว่าฝ่ายจิตวิญญาณไหมแน่นอน หลายคนสารวนพยายามที่จะทำอะไรให้มากขึ้นจนไม่มีเวลาให้กับพระเจ้า ไม่มีเวลาใช้เวลาส่วนตัวกับพระเจ้าจึงทำให้เราละเลยกิจกรรมฝ่ายจิตวิญญาณไม่ว่าจะเป็นการอ่านพระคัมภีร์นะคะการอธิษฐานการนมัสการคือพูดโดยสรุปก็คือการเฝ้าเดี่ยวส่วนตัวกับพระเจ้านั่นเองการใช้เวลากับพระเจ้านั่นเองเราจะละเลยตรงนี้ฉะนั้นโควิดทำให้เราสารวนอยู่กับฝ่ายร่างกายจนลืมฝ่ายจิตวิญญาณไหมคะ ทำให้เราเห็นความสำคัญฝ่ายร่างกายมากกว่าฝ่ายจิตวิญญาณไหมคะทำให้เราทุ่มเทเอาเวลาทั้งหมด ไปใช้กับฝ่ายร่างกายมากกว่าฝ่ายจิตวิญญาณหรือเปล่า และไม่เพียงเท่านั้น โควิดยังจะมีผลกระทบต่อฝ่ายจิตวิญญาณของเราด้วยเป็นสิ่งที่อันตรายว่า เราไม่ควรกลัวโควิดที่จะฆ่าฝ่ายร่างกายเรายังไงเราก็ต้องตายอยู่แล้ว ไม่ตายด้วยโควิดก็ต้องแก่ตายไม่แก่ตายก็ต้องตายด้วยโรคอะไรสักอย่างหนึ่งไม่มีใครที่จะอยู่ค้ำฟ้าตลอดไปในโลกนี้เรารู้วันหนึ่งเราต้องเผชิญหน้ากับความตายแต่เราก็จะดูแลชีวิตของเราอย่างดีที่สุดให้อยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้าเราจะต้องจาก ร่างกายนี้ไปอยู่แล้ว แต่อย่าให้โควิดมีผลกระทบต่อฝ่ายจิตวิญญาณของเราอาการ ฝ่ายจิตวิญญาณที่ทำให้โควิดมีผลกระทบ เราได้ยินคำพูดหนึ่งที่เป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ New normal New normal ก็คือ New ก็คือสิ่งใหม่ใช่ไหม normal ก็คือปกติ ฉะนั้นเราจะต้องทำตัวให้ใช้ชีวิตปกติกับสิ่งใหม่ แน่นอนฝ่ายร่างกายเราจะต้องเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตให้มันเป็นปกติ ให้มันเป็น new normal ในชีวิตของเรา เช่น ใส่หน้ากาก นะและดูแลความสะอาด ระมัดระวังล้างมือบ่อยๆนะก็ระมัดระวังในการที่จะ ไม่เข้าใกล้ ชิดกับคนที่มาพบกับเรามาเสวนากับเราให้มากเกินไป เราต้องระมัดระวัง เราจะต้องฝึกในการใช้ชีวิตใหม่นี้ให้มันปกติ แต่อย่าให้การใช้ชีวิตเหล่านี้ที่จะมีผลปกติในชีวิตของเรา เช่นยกตัวอย่าง โควิด ทำให้เราไม่สามารถที่จะ นมัสการพระเจ้าร่วมกันได้ในสถานที่ที่เดียวกันนะคะ ที่จะพบหน้าพบตากันและสัมผัสกันและกัน แน่นอนจริงอยู่เขาไม่ได้ห้าม ไม่ได้ให้ เรานมัสการพระเจ้าเพราะเกิดมาจากการต่อต้าน ความเชื่อของเรา แต่เกิดมาจากการที่เราจะต้องระมัดระวัง เพราะเขาห้าม เพราะเขาห่วงใยเรา เพราะว่าเกรงว่าจะเป็นอันตรายต่อชีวิตเราต่อสังคมเรา ฉะนั้น การ ปิดไม่มีการนมัสการที่คริสตจักรจึงไม่ได้เกิดจากการต่อต้าน แต่เกิดจากการให้ความร่วมมือกับทางรัฐบาล หรือทางผู้ที่มีอำนาจเหนือเรา ฉะนั้นเป็นช่วงเวลาหนึ่งแต่เราก็ไม่แน่ว่าอาจจะช่วงเวลานานเท่าไหร่เหมือนปีที่แล้ว เราก็ใช้เวลาปิดคริสตจักรไป2เดือนใช่ไหมคะ ฉะนั้น2เดือนกว่านี้เราจะเห็นว่าพี่น้องก็ถามเมื่อไหร่จะเปิดคริสตจักรคะอาจารย์คิดถึงคริสตจักรคิดถึงการนมัสการคิดถึงพี่น้องอยากจะเจอกันนะคะ ฉะนั้นเมื่อผ่านโควิดช่วงแรกไปโอ้เราก็ชื่นชมยินดีเราได้พบกัน เราไม่ชินที่จะนมัสการออนไลน์ที่จะไม่ได้พบกัน เราไม่ชินที่เราจะคุยกันทางออนไลน์เท่านั้นมันไม่เหมือนกับที่จะได้สัมผัสกันและกัน แต่พอมาระลอก2นี้เป็นยังไงบ้างคะ เราเริ่มชินไหม การไม่ได้ไปนมัสการพระเจ้าที่คริสตจักรเริ่มจะเป็นเรื่องปกติไปหรือเปล่า เป็นเรื่อง normal ไปหรือเปล่า เป็นเรื่องที่เรากำลังจะเริ่มชินไหม ฉะนั้น เราไม่ได้ไปนมัสการพระเจ้าร่วมกันที่คริสตจักรไม่ได้ร่วมกิจกรรม นะร่วมกันไม่ได้ร่วมสามัคคีธรรมกัน กลายเป็นเรื่องปกติไหมเรารู้สึกเป็นเรื่องปกติไปหรือยังนี่เป็นสิ่งที่อันตรายนะคะเราไม่ควรรับสิ่งเหล่านี้มาเป็น new normal ในชีวิตของเรา เราไม่ควรชินกับการไม่ได้ร่วมนมัสการร่วมกัน เราจะความรู้สึกโหยหาก็ยังจะอยู่ในใจของเรานั่นเป็นธรรมชาติที่พระเจ้าทรงให้กับเราไว้ ดิฉันเชื่อแน่เหลือเกินว่าถ้าอาจารย์เปาโลอยู่ในสมัยเราที่มีไอทีที่มันเจริญรุ่งเรืองอาจารย์เปาโลก็คงจะไม่เลือกที่จะ ใช้ไอที แทนการนมัสการด้วยกันอย่างแท้จริงแน่นอนท่านอาจจะใช้บางเวลาที่จำเป็นแต่จะไม่ใช้เป็นเรื่องปกติในชีวิตฉะนั้นการนมัสการพระเจ้าการเจอหน้ากันการร่วมสามัคคีธรรมเป็นน้ำพระทัยเป็นแผนการของพระเจ้าที่ให้กับเรา เราอาจจะถูกปิดคริสตจักรบ่อยๆแต่เราจะไม่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติไปแล้ว เราจะรู้สึกผิดปกติทุกครั้งและเราก็จะโหยหาที่อยากจะนมัสการพระเจ้าร่วมกัน แน่นอนการที่เราใช้ชีวิตร่วมกันเรามีความรักความผูกพันกันเราพบกันเราแบ่งปันกันเราสนใจกันและกันเราช่วยเหลือกันและกันเราแบ่งเบาภาระซึ่งกันและกันเราห่วงหาอาทรซึ่งกันและกันและก็หนุนน้ำใจซึ่งกันและกันเมื่อมีปัญหาอธิษฐานเพื่อกันและกันช่วยเหลือกันและกัน แต่เมื่อโควิดมาจึงทำให้ความสัมพันธ์ของเราไม่ได้พบปะหน้าตากัน ตามความเป็นจริงอาจจะพบกันในออนไลน์แต่ว่ามันไม่เหมือนกับการพบกันจริงๆอย่าให้สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องปกติในชีวิตของเราก็คือในช่วงโควิดเราก็สารวนอยู่กับปัญหาของตนเองเรื่องปากเรื่องท้องของตนเองเรื่องชีวิตหน้าที่การงานเรื่องครอบครัวของตนเอง และก็เราก็ไม่ได้พบปะกับพี่น้องเราจึงไม่ค่อยจะรับรู้ถึงปัญหาและความเป็นอยู่ของเขาเราจึงสนใจแต่เรื่องของตัวเราเองความสัมพันธ์ก็เริ่มจะห่างเหินเริ่มจะจืดจางไป แล้ว เมื่อสถานการณ์โควิดนี้อยู่นานๆ ทำให้ชีวิตของเราจะกลายเป็น New Normal ไหม ความสัมพันธ์ของเราเริ่มจะจืดจางไปนั้นก็จะเป็นเรื่องปกติไหม การที่เราจะ เลิกที่จะไม่ใส่ใจกับพี่น้องไม่สนใจสารทุกข์สุขดิบของพี่น้อง ร่วม สายโลหิตพระเยซูคริสต์ร่วมกันเป็นเรื่องปกติไหม เราไม่ควรรู้สึกเป็นเรื่องปกติ เราควรจะรู้สึกโหยหากันและกันอยู่ เพราะว่าในพระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวไว้ว่าเราทั้งหลายเป็นอวัยวะในกายของพระคริสต์ แน่นอนอวัยวะนั้นจะต้องต่อติดอยู่ในกายเมื่อแยกออกจากกายแล้วจะโหยหาที่อยากจะอยู่ร่วมในกายเพื่อจะเสริมสร้างในพระกายนั้นนะนั่นคือลักษณะที่พระเจ้าได้ทรงให้ไว้กับเราทั้งหลายที่เชื่อในพระองค์ ฉะนั้นเราไม่ควรรู้สึกชินกับการที่ อยู่ ตัวคนเดียว ห่วงหาอาทรแต่ตัวเราเองใส่ใจแต่ตัวเราเอง เลิกที่จะสนใจพี่น้องในคริสตจักรและความสัมพันธ์เริ่มจะจืดจางลงนะความผูกพันการช่วยเหลือกันและกันเริ่มจะลดลงสิ่งเหล่านั้นไม่ควรเป็นเรื่องปกติไม่ควรเป็นเรื่องที่เราจะชินกับมัน เราจะต้องโหยหาและเราจะต้องสนใจและใส่ใจกันและกันมากยิ่งขึ้นนะคะ และก็ที่จะ ช่วยเหลือกันและกันมากยิ่งขึ้นในสภาวะเช่นนี้ หากเราเป็นคนที่ชินกับการไม่ไป นมัสการพระเจ้าที่คริสตจักรแล้วหากเราเป็นคนที่ชินกับการที่ไม่ร่วมผูกพันใช้ชีวิตกับพี่น้องแล้วไม่สนิทกับใครไม่เอาใครแล้ว เราจะกลายเป็น แกะที่ไม่มีคอกและไม่มีผู้เลี้ยง ในพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรม ยอห์นนะคะยอห์นบทที่10ข้อ1ถึงข้อ5ได้กล่าวไว้ว่า เราบอกความจริงแก่ท่านว่าผู้ที่ไม่ได้เข้าไปในคอกแกะทางประตูแต่ปีนเข้าไปทางอื่นนั้นเป็นขโมยและโจรแต่ผู้ที่เข้าทางประตูก็เป็นผู้เลี้ยงแกะนายประตูจึงปิดประตูให้ผู้นั้นแกะย่อมฟังเสียงของท่านท่านเรียกชื่อแกะของท่านและนำออกไป เมื่อท่านต้อนแกะของท่านออกไปหมดแล้วก็เดินนำหน้าและแกะก็ตามท่านไปเพราะรู้เสียงของท่านส่วนผู้อื่นแกะจะไม่ตามเลยแต่จะหนีไปจากเขาเพราะไม่รู้จักเสียงของผู้อื่น แน่นอนพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ได้กล่าวถึงการที่เราเป็นลูกของพระเจ้านั้นเราเป็นเหมือนพระเจ้าได้เปรียบเทียบเราเป็นเหมือนแกะคอกก็หมายถึงคริสตจักร นะผู้เลี้ยงก็หมายถึง ศิษยาภิบาลหรือผู้ที่ดูแลฝ่ายจิตวิญญาณของเรา อย่าทำให้โควิดทำให้เรากลายเป็นแกะที่ไม่มีคอกและไม่มีผู้เลี้ยงอันตรายนะคะเพราะว่าเนื่องจากโควิดเราไม่มีโอกาสไปนมัสการพระเจ้าที่โบสถ์เราก็เริ่มชินพอโบสถ์เปิดได้เราก็ไปบ้างไม่ไปบ้างหรืออาจจะเลือกที่จะไม่ไปในที่สุดเพราะเราคิดว่าอยู่บ้านสะดวกกว่าเราก็นมัสการออนไลน์กับคริสตจักรไหนก็ได้เราก็เลือกได้เราอยากจะฟังเทศนาจากผู้รับใช้คนไหนก็ได้เราอยากจะฟังเรื่องอะไรก็ได้เราไม่ต้องถูกบังคับให้ฟังที่คริสตจักรในเรื่องบางเรื่องที่เราไม่อยากจะฟัง เราอาจจะคิดอย่างนั้น เราก็อาจจะยกข้อพระคัมภีร์มาอ้างนะในพระธรรมมัทธิวจริงๆแล้วพระธรรมมัทธิวตอนนี้ไม่ได้สอนเรื่องการนมัสการนะคะไม่สอนเรื่องการประชุมเลยแต่สอนเรื่องการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการร่วมใจกันอธิษฐานยกโทษอภัยให้กันและกันนะคะแต่คนมักจะเอามาใช้ผิดถือเป็นเรื่องการนมัสการก็คือว่าถ้า 2-3 คนร่วม กัน ที่ไหนร่วมประชุมกันที่ไหนพระเจ้าทรงอยู่ด้วยพระเจ้าทรงฟัง อันที่จริงแล้วร่วมใจกันอธิษฐานในการคืนดีในการยกโทษนะคะพระเจ้าทรงฟัง ฉะนั้นบางทีเราอาจจะยกข้อพระคัมภีร์ตอนนี้จึงทำให้เราเป็นคนที่ไม่อยากไปคริสตจักร เมื่อเราไม่ไปคริสตจักรเราก็ขาดการเชื่อมต่อกับผู้เลี้ยงนะคะ ไม่ได้เชื่อมต่อกับผู้เลี้ยงแล้วก็กลายเป็นคนที่ไม่มีผู้เลี้ยงคือเราก็คิดว่าเราโตแล้วเราก็ไม่จำเป็นจะต้องมีพี่เลี้ยงหรือผู้เลี้ยงแล้วเราเลี้ยงตัวเองได้เราหากินเองได้ จริงๆความคิดแบบนี้ไม่ได้เป็นความคิดของแกะนะคะ ธรรมชาติของแกะต้องมีคอกแกะที่ไม่มีคอกเป็นแกะที่อันตรายมาก พระเจ้าจึงเปรียบเทียบเราทั้งหลายเป็นเหมือนแกะฉะนั้นคนของพระเจ้าผู้เชื่อในพระเจ้าจะต้องมีคอกจะต้องมีคริสตจักรที่เขาอยู่ประจำ จะไม่เป็น กลายเป็นแกะ ไม่ใช่แกะทัวร์นะคะสมัยก่อนเราเรียกคริสเตียนทัวร์ก็คือไปหลายๆคริสตจักรไปนมัสการหลายๆคริสตจักรไม่อยู่คริสตจักรในประจำแต่ปัจจุบันนี้ โควิดทำให้เราทัวร์ไม่ได้แล้วก็กลายเป็นคริสเตียนที่เป็นแกะทัวร์ on air คือ เราไป ทาง YouTube นะ on air นะคะแอร์ในนี้อากาศนะคะไม่ได้ on tour ทางใช้พาหนะเดินทางไปแต่ on air ระวังนะจะกลายเป็นแกะอ่อนแอ ระวังนะเราเป็นแกะที่อ่อนแอบ่อยๆจะกลายเป็นแกะที่อ่อนแอไม่มีคอก จะหลงหายง่ายนะคะได้ง่าย ฉะนั้นแกะต้องมีคอกและแกะต้องอยู่ในกลุ่มในฝูงนั่นธรรมชาติของแกะชอบอยู่ในฝูงไม่ชอบทำตัวสันโดษอยู่โดดเดี่ยวนะคะถ้าเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะของแกะแกะเนี่ยแปลกนะมีอันตรายมาแทนที่มันจะวิ่งออกจากฝูงมันก็จะวิ่งอยู่ในฝูงแล้วก็วนกันอยู่ในฝูงนั่นแหละ มันจะไม่แตกฝูงเด็ดขาดไม่มีอะไรที่ทำให้แกะแตกฝูงแม้ว่าจะมีอันตรายทำให้มันแตกไปแป๊บหนึ่งมันก็จะเข้ามารวมตัวกันเกาะกลุ่มกันแน่นเลยคือนั่นคือลักษณะของแกะมีคอกและไม่แตกฝูง แกะต้องมีผู้เลี้ยงนั่นคือธรรมชาติของแกะ เพราะว่า สัตว์ อื่นเนี่ยเวลาเราเลี้ยงมันมันจะเดินนำหน้าผู้เลี้ยงแต่แกะนี่จะเดินตามผู้เลี้ยง แกะจะต้องมีผู้เลี้ยงธรรมชาติของแกะ แกะไม่มีผู้เลี้ยงอันตรายเพราะจะกลายเป็นเหยื่อของสุนัขป่าได้ง่าย มีคริสเตียนมากมายนะคะและดิฉันเชื่อแน่ว่าจะมีมากขึ้นภายหลังจากโควิดและรอกสองก็คือจะกลายเป็นคริสเตียนที่ไม่ไปโบสถ์แล้วก็ไม่มีผู้เลี้ยง คือคิดว่าโตแล้วก็เลี้ยงตัวเอง หากินเองได้แล้ว ก็คือ เลี้ยงตัวเองด้วย YouTube ดิฉันไม่ได้ต่อต้านนะการที่เราจะไปนมัสการในคริสตจักรไหนใน YouTube ไปฟังพระวจนะของพระเจ้าตอนไหนก็ได้ใน YouTube เป็นสิ่งที่ไม่ผิดแต่ถ้าคุณไม่มีต้นสังกัดเลยคุณไม่มีคริสตจักรที่อยู่ประจำที่คุณรับอาหารประจำจากผู้เลี้ยงคุณเลยและคุณไม่มีผู้เลี้ยงผู้ที่จะแนะนำผู้ที่จะนำทางคุณเลยนะและคุณก็จะอาศัย YouTube อย่างเดียวนั่นเป็นสิ่งที่ พระวจนะของพระเจ้าไม่ได้สอนแบบนั้นนะเราอาจจะบอกว่าเราเป็นคริสเตียนยุคใหม่แต่พระวจนะของพระเจ้าไม่สามารถปรับตามคนยุคใหม่ได้เพราะพระวจนะของพระเจ้าได้เปรียบเทียบคริสตจักรเป็นเหมือนกายของพระคริสต์เราทั้งหลายเป็นเหมือนอวัยวะที่จะต้องอยู่ร่วมกันและร่วมผูกพันกันและจะต้องเป็นเหมือนแกะของพระเจ้าที่ต้องมีผู้เลี้ยงฉันใดก็ฉันนั้นและเรารู้ว่าในยุคสุดท้ายนี้มีผู้สอนผิดมากมายนะคะที่ออกมาเดี๋ยวนี้เข้ามาถึงบ้านเราแล้วสมัยแต่ก่อน ท่านยอนนะคะอัครสาวกพระเยซูคริสต์ห้ามบอกว่าอย่าไปทักทายอย่าไปสวัสดีกับพวกนี้ นั่นก็หมายว่าอย่าต้อนรับเขาเข้ามาในบ้านอย่าไปญาติดีกับเขาแต่เดี๋ยวนี้เขาอยู่ใน YouTube เต็มไปหมดเลย เขาเข้ามาในบ้านเราได้ 2-3 วันก่อนดิฉันเปิดไปดูเจอ กลุ่มหนึ่งนะคะซึ่งแต่ก่อนจะเจอในเฟซเท่านั้นที่จะขอเข้ามาเป็นเพื่อนในเฟซเต็มไปหมดเราก็ไม่ได้รับ แต่วันนั้นเปิดดูใน YouTube โอ้โหคำสอนของเขาเต็มเลยใน YouTube ฉะนั้นเราต้องระวังนะคะถ้าเราเป็นแกะที่ไม่มีผู้เลี้ยงไม่มีผู้แนะนำเพราะเราคิดว่าเรารู้ดีจริงๆแล้วไม่มีใครรู้ดีที่สุดนะคะเราอาจจะถูกหลอกได้ง่ายจากพวกสอนผิดทั้งหลายเราจะตกเป็นเหยื่อของสุนัขป่าที่พระเยซูได้ทรงเตือนไว้ในยุคสุดท้ายจะมีเยอะมาก ท่านกำลังติดเชื้อโควิดฝ่ายวิญญาณหรือยัง ท่านกำลังชินกับโควิดฝ่ายวิญญาณที่ท่าน กำลังปฏิบัติอยู่ทุกวันนี้หรือยังอย่าให้เรา มีชีวิตแบบ New Normal ฝ่ายวิญญาณเด็ดขาดเราจะไม่ชินกับการที่เราจะต้อง ไม่ได้มานมัสการพระเจ้าร่วมกันที่โบสถ์เราจะไม่ชินในการใช้ชีวิตที่ไม่มีความสัมพันธ์ความผูกพันกับพี่น้อง เราจะไม่ชินในการที่เราจะไม่ได้อยู่ร่วมกับพี่น้องในคริสตจักรหนึ่งคริสตจักรใดอย่างเฉพาะเจาะจงและร่วมชีวิตกับคนในชุมชนนั้นๆในกลุ่มนั้นๆขอพระเจ้าที่จะช่วยเรา ไม่ว่าสถานการณ์อะไรที่เกิดขึ้นมันจะไม่มีผลกระทบฝ่ายจิตวิญญาณของเรา เนื้อหนังของเรานั้นเราอยู่ได้ไม่นาน แต่จิตวิญญาณของเราต่างหาก ที่ถ้าเรารักษาไว้ให้ดี แม้ร่างกายเราอาจจะตายเพราะโควิด แต่ชีวิตฝ่ายวิญญาณของเรานั้น เราจะไม่ปล่อยให้โควิดมาทำลายและตายในที่สุดนะคะ ขอพระเจ้าช่วยปกป้องรักษาท่านทั้งหลาย ที่จะพ้นจากเชื้อโควิดฝ่ายวิญญาณ แต่สำหรับฝ่ายร่างกายนั้น แม้เราจะตายด้วยโควิด เราก็จะไม่รู้สึกตำหนิพระเจ้า เพราะว่ายังไงเราก็ต้องตายอยู่แล้ว ไม่วันหนึ่งวันใด เราก็ต้องไม่ตายด้วยโรคหนึ่งโรคใด เชื้อโรคหนึ่งเชื้อโรคใดอยู่แล้ว แต่ถ้าการตายนั้นเป็นเวลาของพระเจ้าสำหรับชีวิตของเรา เราก็จะไม่รู้สึกอะไรและเราจะขอบพระคุณพระเจ้า ซึ่งเราใช้ชีวิตอยู่ในเวลาของพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกคนที่จะใช้ชีวิตอย่างมีสติปัญญา ที่จะไม่ให้ความสำคัญกับฝ่ายร่างกายมากกว่าฝ่ายจิตวิญญาณ แต่เราจะไม่ละฝ่ายจิตวิญญาณเด็ดขาด ยิ่งมีปัญหามีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นมากขึ้นเท่าไหร่ เราจะยิ่งใกล้ชิดพระเจ้า และใช้ชีวิตติดสนิทอยู่กับพระเจ้า และเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้ามากที่สุด เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วพระเจ้าจะไม่ทรงทอดทิ้งเรา พระสัญญาของพระองค์ที่ได้ทรงสัญญาไว้จะสำเร็จในชีวิตของเราทุกข้อทุกตอน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรค่ะ